ต้อนรับกันด้วยนะครับนะสำหรับทุกท่านเพิ่มเติมนะครับจับจองหาที่นั่งกันได้เลยนะครับค่ำคืนนี้นะครับฟรีคอนเสิร์ตนะครับศิลปินสาวสวยนะครับที่กำลังมาแรงนะครับกับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับวันนี้มารับใช้พี่น้องชาวหนองแคนะครับและพี่น้องชาวสระบุรีครับเก้าอี้ 20 บาทแล้วพี่
ตอนนี้ก็แฟนคลับมาก็ไม่น้อยนะครับแต่เพราะว่าวันนี้
เก้าอี้ 20 บาทนะครับมีเก้าอี้นะครับไว้คอยจำหน่ายกันด้วยตัวละ 20บาท
ฝนตกครับผมพื้นดินเลยเปียกหน่อยนะฮะแฟนคลับก็เลย
ท่านจะได้ไม่เมื่อยกันนะครับชมฟรีนะครับแต่ ท่านจะนั่งชม
กระจายนะครับผม
นะครับเรามีเก้าอี้นะครับไว้คอยจำหน่ายตัวละ
นะลุงก็เยอะดูฟรีครับวันนี้ดูฟรี
20 บาทนะครับจะได้ไม่เมื่อยกันนะครับสำหรับทุกท่านที่มาชมคอนเสิร์ตวันนี้
มาดูน้องต้นข้าวกันนี่แฟนคลับก็ถือว่า ไม่น้อยนะครับผม แต่เสียดายถ้าไม่เปียกก็
นะครับเรียนเชิญเลยครับหลายๆท่านนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับหรือว่าอยู่รอบนอกนะครับเข้ามาก่อนนะครับสนุกก่อน
คงจะมาเยอะกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ทยอยมานะครับผมเพราะ เพิ่ง
นะครับค่ำคืนนี้ศิลปินสาวสวยน้องต้นข้าว
2 ทุ่มเองนะครับผมเพราะน้องต้นข้าวเล่น 3 ทุ่มครึ่งก็
นะครับอีกสักครู่เดียวจะเจอกันแน่นอนนะครับประมาณ 3 ทุ่มเป็นต้นไป
น่าจะ แน่นนะครับผมเนี่ย นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศหลัง
นะครับอยู่กับพวกเรานะครับ
การแสดงให้ชมนะครับผม
BG Band กันก่อนค่ำคืนนี้
เดี๋ยวนะครับผมนะ
นะครับหลากหลายงานเพลงหลากหลายสไตล์นะครับจัดกันไปแบบแนววาไรตี้นะครับให้ทุกท่านได้มีความสุขกันในช่วงแรกๆนะครับ
เรียกว่า อาจจะยุบเยอะหน่อยนะที่นี่นะ ฝนตกนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันนะครับผม
แล้วฝากกันด้วยนะครับศิลปินของเราตรงนี้นะครับที่เวทีคอนเสิร์ตนะครับยังมีอีกหลายๆค่ำคืนเลยทีเดียว
เดี๋ยวเรามาพบนะครับ เรียกว่าใครอยากดูไลฟ์สดก็ตอนนี้ออกมีหลายช่องนะครับผมติดตามดูได้นะครับผม
นะครับยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับมาสนุกสนานนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับพี่น้องครับฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราพบบรรยากาศตอน การแสดงต้นข้าวนะครับผม สวัสดีนะครับ